ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ใครจะปกเพียสจาก ใครจะปกเพียสจากม้าได้บ้างปกเพียสว่ะโอ๊ยปกป้องเพียสจากม้าได้บ้างขอบคุณที่แชร์
ต้องการกำลังเสริม
stream ให้เพียสนะทุกคน love love น่ารักมากเลยอ่ะเอาจริงดีใจนะที่แบบทุกเพจ
Beneath the facade of prosperity, dark currents flow.
ต้องการกำลังเสริม
แบบ แชร์ stream ให้อะไรให้อย่างเงี้ยดีใจนะ
You have been defeated.
สวยครับ เยอะเกิน4ตัวตรงนี้
An ally has been defeated.
แต่ทำอะไรก็ทำเลยมัน4ตัวมันน่าจะลงล่างนะมาช้าแต่มานะ
Nathaparan Didalpanan.
มาเร็วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา
กำลังไป
Ultimate! An enemy has been defeated.
ข้างล่างได้แล้ว
Double kill! Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
นะเป็นยังไงล่ะคะคุณวอค่ะ
Snow will ultimately cover everything.
จ้า
This feels so
ธรรมดา
cool.
Your team.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะปกป้องเพียกันปะเนี่ยหรือว่าแค่ตั้งใจฆ่าช็อตตะกี้คืออะไรเหมือนทุกคนพยายามปกป้องหลินหลินน่ะไหนใครตอบจริงมาทีว่าช่วยปกป้องจริงปะหรือว่าแค่แบบแค่ฆ่าไปอ่ะ
Come, I will show you my
ตะกี้เหมือนแบบทุกคนปกป้องเพียจากหมา
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
โอ้โดนอะไรก็ไม่รู้ช็อตตะกี้แบบจับใจได้เลยอะว่าทุกคนพยายามปกป้องหลินหลินน่ะผมปกป้องงับคุณน่ารัก
Beneath the facade of prosperity,
อองทุกวันแต่ก็น่ารักอีกแบบเพียสอะเห
dark
An ally has
รอ คณะแก๊งจะตื้อหลินหลินนะเย้ดีใจคนปกป้องหลินหลินเยอะ